ในที่สุด ก็ต้องกินยา เบาหวานอีกหนึ่งอย่าง <sighs> นอกจากโควิดแล้วจะต้องผจญกับเบาหวานอีกแล้วเนี่ย ซวยซ้ำสองจริงเลยผม ต่อไปคงต้อง ไม่กินอะไรตามใจปากนะครับ กินอะไรตามใจปากเนี่ย ยาก นาน มาหาหมอแน่นอน เป็นเช้าวันที่2นะครับที่ตื่นมาแล้วไม่มีไข้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอาการ ที่ปกติละเข้าใจว่านะ เป็นวันที่2ซึ่งแต่ก็ยังมีอาการไออยู่เมื่อคืนนิดหน่อย แล้วก็ตอนเช้ามาเนี่ย ก็มีไออีกหน่อยหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าการไอเนี่ยทำให้ผม เสียงอาจจะแหบนะครับ ซึ่งหมอก็ให้ยาแก้ไออยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็สายๆนะครับ คุณหมอก็จะมาเอ็กซเรย์ปอดอีกทีว่าโควิด จะยังคงอยู่ที่ปอดผมหรือไม่นะครับ แล้วก็ คุณหมอก็จะดูอาการต่ออีกทีหนึ่งว่า จะเป็นยังไงหลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่ ทำให้ผมตกใจกันหนึ่งก็คือเมื่อวานนะครับ คุณหมอมา เช็คสภาพน้ำตาลในเลือดนะครับ ปรากฏว่ามันค่อนข้างสูงก็คือ 194 ซึ่ง ผมเองก็อาจจะ ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ รู้เลยว่าตัวเองอ้วนก็คือว่าน้ำหนักตัวเองเนี่ย กับความสูงเนี่ยไม่สัมพันธ์กันเลย มันสูงกว่ามาตรน้ำหนักเกินมาตรฐานอยู่ประมาณ 10 กิโลนะครับ ซึ่ง หลังจากนี้ไปผมก็ต้องหาวิธีที่จะลดน้ำหนักตัวเอง ให้ได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ แล้วก็ ผมรู้ว่า ตัวเองกำลังจะอ้วนเหมือนกันนะครับ ซึ่งความอ้วนไม่ใช่เรื่องดีเลยให้ตายซิลูบิน มันนำมา ความวุ่นวาย ทุกอย่างมาให้จริงๆนะครับ นอกจาก โรคแทรกซ้อนอื่นๆที่จะตามมาทีหลังเนี่ยน่าจะเป็นหางว่าวเลยนะครับ ใครก็ตามที่ คิดจะดูแลตัวเองให้ดีๆเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคืออย่าให้อ้วนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆ เป็นวันที่2นะครับที่ ไม่มีไข้ตื่นมาไม่มีไข้นะครับ ผมเลย มีความสุข มากอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นวันที่ผมได้สั่งอาหารนะครับ ซึ่งสั่งตามเมนูนะครับ หลังจากที่กินอาหารคลีนที่ โรงพยาบาลจัดให้มา หลายวันนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสสั่งอาหารเองนะครับ ซึ่งการสั่งอาหารเองนี่ก็คือทำให้เราสามารถที่จะเลือกรสชาติได้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าลิ้นผม การรับรสชาติของผมเนี่ยมันปกติแล้วนะครับ หลังจากกินอาหารจืดๆมาหลายวันนะครับ ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อาหารจืดๆที่โรงพยาบาลให้เนี่ย มันจะไม่มีเขาเรียกสิ่ง แปลกปลอมอะไรมากนักนะครับทำให้เราคลีนได้อาหารที่คลีนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ แต่ ด้วยความที่เราเคยชินนะครับ กับการได้รับรสชาติอาหาร มาตลอด เวลาตั้งแต่ก่อนเข้าโรงพยาบาลนะครับ เราก็จะ อาจจะเลือกรสอาหารที่มีรส ถูกปากหน่อย แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ จี๊ดจ๊าดมากเกินไป แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากเกินไปในขณะที่เราอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ทางโรงพยาบาลก็เลยมีเมนูนี้ให้นะฮะ ก็มีอาหารหลากหลายนะครับ มีให้เลือกนะครับ เยอะแยะเลย นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกได้ โดยการสั่งอาหารทางไลน์นะครับ ซึ่ง เข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย พยาบาลก็จะให้แอดไลน์ไว้นะครับ เพื่อเป็นการสื่อ กลางนะครับ ในการ บอกความต้องการแล้วก็นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ อยากจะได้อะไรหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะพิมพ์ลงไปในไลน์แล้วก็พยาบาลก็จะตอบมา ว่าได้ไม่ได้ ต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ หมอจะนัดวิดีโอคอลมาแล้วนะ รับหน่อยอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ก็ เป็นการสื่อสารที่ดี แล้วก็เป็นการลด การเผชิญหน้านะครับ ในการที่จะต้องมาคุยกันโดยตรง ซึ่งเป็นการลดความเสี่ยง ในการที่จะต้อง ลดการแพร่เชื้อด้วยกันนะครับ <coughs> ซึ่ง ผมอยากจะเล่าเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า ผมเคยเป็นไข้ ที่มีอาการหนักหนาสาหัสแบบโควิดเนี่ย มาก่อนนะครับ ซึ่งก็คือไข้มาลาเรียนะครับ ซึ่งผมเคยเป็นไข้มาลาเรียเมื่อประมาณปี 2537 หรือปี 538 อะไรเงี้ยประมาณนี้โดยประมาณนะครับ ซึ่งผม ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทำงานเกี่ยวกับป่า นะครับ เข้าป่านี่เป็น อาหารเสริมเลย ผมชอบเดินป่านะว่าไปแล้ว แล้วก็ทำสารคดีเกี่ยวกับป่าด้วย แล้วก็ ช่วงที่จำได้ว่าช่วงที่ติดมาลาเรียนั้นน่าจะติดมาจากทุ่งใหญ่นเรศวร ฝั่งตะวันตก แล้วก็ฝั่งตะวันออกนะครับ ซึ่ง ทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ยเป็นป่าที่ ผมชอบจริงๆนะครับมันมีความสมบูรณ์มีความหลากหลายมี ทุกอย่างอยู่ในนั้นเลยนะครับ มีจิตวิญญาณของป่ามีโอ้โห สรรพสิ่งนะครับ ถึง ถูกเลือกให้เป็น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับซึ่งก็ มีคนที่อยู่ที่นั่นก็คือชาวกะเหรี่ยงที่อยู่มาดั้งเดิมแล้วฮะว่าไปแล้ว ก็อยู่ที่นั่นมาเป็นร้อยๆปีนะครับ ทีนี้ผมเข้าไปเนี่ยก็ เข้าไปช่วงเมษาจะจำไม่ผิดเลย ช่วงประมาณ สงกรานต์นะครับช่วงสงกรานต์พอดีเลยแล้วก็น้ำ จำได้ว่าเดินผ่านน้ำ แม่น้ำที่มันทะลัก หลังจากน้ำแรกฝนตกแรกเนี่ยเข้ามาเนี่ยเดินลุยเข้าไปนะครับเข้าไปในหมู่บ้านกะเหรี่ยงไปนอนพักที่นั่นนะครับ แล้วก็ <coughs> อยู่ประมาณ10 กว่าวันนะครับออกมา ก็ ไปปีนเขาที่จันทบุรีต่อนะครับกลับมา ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ฟักตัวพอดีนะครับพอกลับมาจากจันทบุรีปุ๊บ เชื้อมาลาเรีย ก็เริ่มทำงานนะครับ ผมก็ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับของมหาวิทยาลัยมหิดลที่ไอ้ตรง อนุสาวรีย์ชัยประชาธิปไตยไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ หมอแอดมิดทันทีเลยครับเพราะว่าถ้าช้ากว่านั้นนิดเดียวเนี่ย มาลาเรียขึ้นสมองแน่ๆครับแล้วผมอาจจะ ไม่ใช่ห่านอย่างทุกวันนี้ก็ได้นะครับอาจจะ มองเท่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็นอนรักษาตัวที่นั่นประมาณอาทิตย์กว่านะครับ ซึ่งอาการไข้ของมาลาเรียก็คือมันจะมีการไข้เป็นเวลา นะครับของผมเนี่ยมันจะขึ้นไข้ขึ้นสูงเนี่ยประมาณ 5 โมงเย็นเนี่ยมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ ความร้อน ความกดดันโออะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย มันเหมือนร่างกายจะแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับหนาวสั่นแบบโอ้แบบ จะเป็นจะตายครับเหมือนร่างกายจะแตกเลยครับ ซึ่งเป็นการทรมานที่สุด ของไข้ชนิดหนึ่งที่ผมเคยเป็นมา ผมต้องทนแบบนี้อยู่ประมาณเกือบอาทิตย์นะครับกว่าไข้จะลด กว่าจะ ยา จะฆ่าเชื้อมาลาเรียได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่า มันหมดเวลาพีคของมันปุ๊บเนี่ยประมาณสัก 2-3 ทุ่มอะไรประมาณนี้ก็ มันจะดาวลงก็กลายเป็นคนปกติเลย ไม่มีการไข้ไม่มีอะไรแต่พอถึงเวลาวันรุ่งขึ้นได้เวลามาปุ๊บเป็นเหมือนเดิม แบบนี้ฮะอยู่ประมาณอาทิตย์กว่านะครับ ทีนี้หลังจากหายออกมาแล้วเนี่ยก็ ผมรู้เลยว่าเข้าป่าต้องระวังนะครับ ในการที่จะต้องอย่าให้ยุงกัด นะครับ ซึ่งโอกาสที่จะ ติดไข้มาลาเรียออกมาเนี่ย แล้วคุณไปรักษาไม่ทันเนี่ยโอกาสเสียชีวิตนี่มีสูงมากนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยยา รักษา มาลาเรียเนี่ย ชะงัดทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าต้องมารักษาให้ทันแค่นั้นเอง แล้วก็โรคปัจจุบัน โรคไข้ปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่ก็คือโควิด-19 เนี่ยก็เป็นโรคที่ น่ากลัวอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไข้ ตั้งแต่ผมได้เป็นมาเนี่ย10 วันเนี่ย วันนี้วันที่ 10 เนาะ ช่วง 5-6 วันแรกเนี่ย ไข้ไม่ลดเลย ไข้แบบ 38 39 38 39 กินยาลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็ดีขึ้นนิดเดียวนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอหมดฤทธิ์ยาไข้ลดไข้ปุ๊บมันก็ ขึ้นไปเหมือนเดิม เป็นอาการไข้ที่ดื้อด้านมากนะครับ ผมก็อยากจะใช้คำแบบนี้แหละ แล้วก็ ไอ้โควิดเนี่ยก็อันตรายพอๆกับมาลาเรียนะครับ เพราะว่ามันลงปอด นะครับ ล็อตนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่ามันลงปอดเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะคนที่มีอายุ เยอะอย่างผมนะครับ 54 ปีเนี่ย คือถือว่าเป็นผู้สูงวัยนะครับ สำหรับคนที่มีอายุยังไม่ถึง 30 อาจจะ ได้รับผลกระทบในเรื่องลงปอดอาจจะไม่มากเท่าไหร่เท่ากับผู้สูงวัยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยอย่างผมก็เลยต้อง หมอก็เลยต้องให้แอดมิดไว้ที่โรงพยาบาลเพื่อเอ็กซเรย์ปอดอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อดูผลวันสองวันก็มาเอ็กซเรย์ที อย่างเมื่อเช้าก็มาเอ็กซเรย์ไปละนะครับ ก็จะดูว่า ผลของยาที่ ให้ไปมันสกัด ไม่ให้โควิด ลงปอดเพิ่มเติมได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณหมอก็จะวิดีโอคอลมาถามนะครับ แล้วก็มารายงานผลให้ฟังว่า เอ็กซเรย์เป็นยังไงบ้างนะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือการที่ เป็นข้อดีของการได้อยู่ในมือหมอนะครับ โรงพยาบาลที่จะช่วยทำให้เรา ดูแลอาการ ของการลงปอดได้อย่างปลอดภัยนะครับ